พี่น้องตอนนี้ข่อยเครียดแฮงปวดหัวแฮง แอดมินเฮาให้ไหนนี่เอามึงดูนี่ ซอยกันเด้อตอนนี้ข้อความหลังบ้านระเบิดมากโตเกียวมิวสิก EP ที่12รอบนี้ จะเกิดอะไรขึ้น นะครับเรามาคอนเซปต์ของ อารมณ์อาคมอาฆาตถือบอ อารมณ์อาคมอาฆาต EP 12ครับพี่น้องเป็นสยองขวัญรอบนี้มาในคอนเซปต์ของสยองขวัญเรื่องราวระทึกขวัญซึ่งคงคอนเซปต์โตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ละสัปดาห์ศิลปินรับเชิญเราหรือแขกรับเชิญเราก็ กับเปลี่ยนหนาบ่ซ้ำครับพี่น้อง ก็เห็นอยู่ว่าอาจจะมีดราม่าเล็กน้อยนั้นนี่นู่นแต่ว่าคือเนาะศิลปินรับเชิญก็เหมือนรายการทีวีแหละเธอมันก็จะมีคนนั้นคนนี้จรไปออกสมมติช่องนั้นช่องนี้มันก็จะมีคนนั้นคนนี้จรไปออกคืออย่างรายการของเขาเนี่ยโตเกียวมิวสิกแล้วก็จะมีคน ออกคนเข้าเรื่อยๆโอ้ยข้อความดิ คนสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับพี่น้อง กสิแขกรอบนี้เป็นแขกคนนี้รอบนั้นเป็นแขกคนนั้นแล้วศิลปินรับเชิญเราก็ส่วนมากเราก็ดิวไว้อยู่แล้วอันปัญหาต่างๆดราม่าของใครเราก็ไม่ไปก้าวก่ายเพื่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาดิวไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เพิ่นบ้านคือวางโค้งไว้ตั้งแต่เพิ่นบ้านได้เป็นดราม่าอีหยังผุดลาพี่น้องบ่รู้น้ำเพิ่นดอกอันนั้นเรื่องส่วนตัวเขาเจ้าเฮามารับเชิญกันรับน้ำงานทำการกันนะครับพี่น้องตอนนี้คือหลังบ้านคือแบบนี้แล้วคือเป็นล่มแล้วตอนนี้แอดมินเป็นล่มแล้ว แอดมินเป็นลมมาก
แชทรัวมาก
ฝากด้วยนะครับกับโตเกียวมิวสิก EP ที่ 12 แสดงจริงที่โรงละครนะครับผมที่ขอนแก่นเหมือนเดิมวันที่10วันที่10วันที่7 EP 12 เบอร์นะจังไรพี่น้องเพราะตอนนี้เขาข้ามระเบิดแห้ง เกิดอะไรขึ้นกับโตเกียวมิวสิกพี่น้องฝากติดตามเด้อฝากแน่เด้อพี่น้องเด้อผลงานเพลงใหม่ของลูกๆโตเกียวเฮาตัวนี้กำลังสิผลิตออกมาโอ้โหคาบาตั้งทอนคือตัวนี้ลูกแฝดเพราะว่าพร้อมคอร์ดหลายแห้งเพลงซีแกมกับกะล่อเพลงอัน ลีโออัดแล้วน้องลีโอโตเกียวมิวสิกอัดเพลงไปแล้วตอนนี้เหลือซีแกมกับคอปเตอร์นะครับแล้วก็น้องยูรินะครับไปตามคิวคนที่จะแล้วก็สแตมด้วยนะครับผมตอนนี้แบบปวดหัวมากรัวแล้วครับผมแล้วแอดมินเร่งตอบนะครับ